Nexus.
น้ำเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในร่างกายมนุษย์ เพราะมีอัตราส่วนมากที่สุดถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนประกอบทั้งหมด มนุษย์อาจอดอาหารได้เป็นเดือน แต่ไม่อาจขาดน้ำได้เกิน สี่ วัน ดังนั้น การดื่มน้ำที่ดีจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อร่างกายมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นวัยใด มนุษย์เมื่อมีอายุมากขึ้น ปริมาณน้ำในร่างกายจะค่อยๆลดน้อยลง การดื่มน้ำที่ดีและพอเพียง จึงมีส่วนช่วยให้มนุษย์มีชีวิตที่แข็งแรงและยืนยาวขึ้น น้ำอัลคาไลน์เป็นน้ำเพื่อชีวิตที่แท้จริง เพราะช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย ลดความเป็นกรดจากความเครียด อาหาร เครื่องดื่ม อากาศเป็นพิษ สามารถขับสิ่งสกปรก สารพิษ สารเคมี ออกจากร่างกาย เพิ่มการดูดซึมธาตุอาหารที่จำเป็น เนื่องจากความเป็นด่าง และมีโมเลกุลเล็ก ช่วยลดความต้องการไขมัน ซึ่งมีส่วนในการทำลายเซลล์ เพิ่มออกซิเจนในเลือด สร้างพลังงาน เพิ่มการต้านอนุมูลอิสระ ลดการทำลายเซลล์และ ดี เอ็น เอ จากอนุมูลอิสระ ซึ่งโดยรวมจะเป็นการเพิ่มภูมิคุ้มกัน สร้างภูมิต้านทานให้แก่ร่างกายได้ดีที่สุด ร่างกายมนุษย์เราโดยปกติจะมีสภาวะเป็นด่างอ่อนๆ แล้วร่างกายจะพยายามรักษาสภาวะด่างอ่อนๆนี้ไว้ตลอดเวลา แต่จากพฤติกรรมการบริโภครับประทานอาหารที่ไม่สมดุล ความเครียด นอนไม่พอ ร่างกายเกิดความเป็นกรดและขาดความสมดุล เกิดอนุมูลอิสระมากมายในร่างกาย อนุมูลอิสระนี้เองทำให้ร่างกายสูญเสียอิเล็กตรอน ทำลายเซลล์ และ ดี เอ็น เอ มีผลให้ร่างกายเสื่อมโทรม และตามมาด้วยโรคภัยไข้เจ็บ Active Hydrogen จำนวนมากที่อยู่ในน้ำอัลคาไลน์ Nexus เมื่อทำปฏิกิริยากับอนุมูลอิสระ จะสามารถขจัดอนุมูลอิสระออกจากร่างกาย ซึ่งมีผลดีต่อร่างกายอย่างยิ่ง วงกลมสีน้ำเงินก็คืออนุมูลอิสระที่ถูกขจัดออกไปหลังจากการดื่มน้ำอัลคาไลน์ Nexus นั่นเอง จุดเด่นของเครื่องทำน้ำอัลคาไลน์ Nexus คือเป็นต้นตำรับและผู้นำแห่งเครื่องทำน้ำอัลคาไลน์และเป็นผลจากการวิจัย พัฒนา และทดลองร่วมกับสถาบันที่มีชื่อเสียงหลายแห่งในญี่ปุ่นและเกาหลี สองชาติที่เป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีในเอเชีย เพื่อประดิษฐ์เครื่องทำน้ำอัลคาไลน์ Nexus ให้นำสมัยและดีที่สุดในทศวรรษนี้ ผลิตที่ประเทศเกาหลี นำเข้าอุปกรณ์ระบบที่สำคัญจากญี่ปุ่น เริ่มจากสถาบันวิจัยซาโนที่ญี่ปุ่น โดยดรซาโนโยชิมิ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยชาวญี่ปุ่น จดสิทธิบัตรความรู้เรื่องน้ำมากมาย และได้รับใบอนุญาตให้ผลิตเครื่องมือแพทย์จากกระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่น ดรซาโนเป็นผู้คิดค้นผลิตเครื่องทำน้ำอัลคาไลน์รายแรกในโลกเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว และต่อมาพัฒนาร่วมกับนักวิทยาศาสตร์และนายแพทย์ชาวญี่ปุ่นและเกาหลีหลายท่านในการผลิตเครื่องทำน้ำอัลคาไลน์ Nexus ดรซาโนกล่าวว่าน้ำอัลคาไลน์ Nexus เป็นน้ำที่มหัศจรรย์ยิ่ง สามารถขจัดออกซิเดชันและขจัดอนุมูลอิสระจากร่างกายได้ ดรคิมคีฮวน นักวิทยาศาสตร์ชาวเกาหลี ได้ศึกษาประโยชน์ของน้ำอัลคาไลน์ Nexus และเป็นคนแรกที่เผยแพร่ทฤษฎีว่า Active Hydrogen หรือไฮโดรเจนประจุบวกในน้ำอัลคาไลน์ Nexus ต้านการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันขจัดอนุมูลอิสระออกจากร่างกายได้ ช่วยในการรักษาโรคเบาหวาน โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง ดรลีซึงนำ นายแพทย์เกาหลีได้ศึกษาเพิ่มเติมว่า อนุมูลอิสระเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ที่ทำให้เกิดโรคมะเร็ง เบาหวาน ผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง อนุมูลอิสระในร่างกายทำลายเซลล์และทำให้เกิดสารก่อมะเร็ง และอนุมูลอิสระนี้เกิดจากสภาวะที่ร่างกายเป็นกรด สภาวะความเป็นกรดหมายถึงการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือการเกิดอนุมูลอิสระ ยกตัวอย่างง่ายๆ เมื่อเหล็กเกิดสนิมเป็นปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นสภาวะการเกิดกรด และหากเราขจัดสนิมออก ก็หมายถึงการกำจัดปฏิกิริยาออกซิเดชันจะสามารถขจัดอนุมูลอิสระออกได้ น้ำอัลคาไลน์ Nexus คือน้ำที่เต็มไปด้วยไฮโดรเจนประจุบวก หรือ Active Hydrogen ซึ่งสามารถขจัดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือปฏิกิริยาเกิดสนิมในร่างกายเราได้ ในสภาวะที่ร่างกายไม่เป็นกรด ร่างกายจะสามารถขจัดสารก่อมะเร็งในร่างกายออกไปได้ Nexus ได้ศึกษาร่วมกับดรชิราฮาตะ แห่งมหาวิทยาลัยคิวชูที่ญี่ปุ่น และสถาบันทางการแพทย์หลายแห่งในเกาหลี จากการทดลองวิจัยกับคนไข้มา แปด ปี ดรชิราฮาตะได้ค้นพบว่า Active Hydrogen จากน้ำอัลคาไลน์ Nexus สามารถขจัดอนุมูลอิสระออกจากร่างกาย ปกป้อง ดี เอ็น เอ จากการเกิดออกซิเดชัน สามารถรักษาผู้ป่วยได้ ผลงานการวิจัยของดรชิราฮาตะ ได้ถูกบันทึกในจุลสาร บี บี อาร์ ซี ซึ่งเป็นจุลสารความรู้ทางชีวเคมีระดับโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเก้าสิบเจ็ด นายแพทย์คาวามูระแห่งมหาวิทยาลัยเคียววาที่ญี่ปุ่น ได้วิจัยและทดลองทางการแพทย์ร่วมกับ Nexus มีการทดลองการรักษาคนไข้มากกว่า สิบห้า ปี ด้วยน้ำอัลคาไลน์ Nexus เช่น การรักษาแผลเบาหวานจนอาการดีขึ้น ได้ค้นพบว่าน้ำอัลคาไลน์ Nexus สามารถกำจัดการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ และอนุมูลอิสระในร่างกายก็จะถูกขจัดออกไป และช่วยในการรักษาโรคได้อย่างแน่นอน ตัวอย่างคนไข้ที่เกือบจะต้องถูกตัดแขนและขาจากโรคเบาหวาน เมื่อได้รับการรักษาโดยนายแพทย์คาวามูระ ด้วยน้ำอัลคาไลน์ Nexus ทำให้อาการของโรคเบาหวานและแผลเบาหวานดีขึ้นเป็นลำดับ นายแพทย์คาวามูระได้ทดลองกับคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคติดเชื้อทางผิวหนังอย่างรุนแรง หลังการบำบัดด้วยน้ำอัลคาไลน์ Nexus ปรากฏว่าอาการดีขึ้น โดยไม่ต้องรับประทานยาเคมีแต่อย่างใด การทดลองในสัตว์ก็ปรากฏผลว่าไก่จำนวน สี่พัน ตัวที่เลี้ยงด้วยน้ำอัลคาไลน์ Nexus ในระยะเวลาหนึ่งเดือนมีอัตราการรอดมากกว่า และมีน้ำหนักมากกว่าไก่ทั่วไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในหนูได้มีการทดลองอาการเบาหวานและคอเลสเตอรอล ปรากฏว่าสุขภาพดีขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนูที่เป็นมะเร็งก็มีอาการดีขึ้นเป็นลำดับ อาการแทรกซ้อนจากการบำบัดทางเคมีก็ลดลงอย่างเด่นชัด Nexus ได้ทำการทดลองร่วมกับศูนย์แพทย์ทางเลือกของมหาวิทยาลัยฮันเซโอ เพื่อพิสูจน์การรักษาคนไข้ด้วยน้ำอัลคาไลน์ Nexus ได้ทดลองกับอาสาสมัครสองกลุ่มที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน กลุ่มที่หนึ่งรักษาโดยไม่ฉีดอินซูลิน ให้ดื่มแต่น้ำอัลคาไลน์ Nexus อีกกลุ่มหนึ่งให้ฉีดอินซูลินอย่างเดียว ในช่วงสัปดาห์แรกก็เริ่มเห็นความแตกต่าง หลังจากทดลองสองเดือน ปรากฏผลว่าคนไข้หญิงอายุ ห้าสิบหก ป่วยด้วยโรคเบาหวานมา เก้า ปี ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จาก สามร้อยยี่สิบสี่ เป็น สองร้อยสิบ ส่วนคนไข้ชายอายุ ห้าสิบสาม ปี ที่ป่วยด้วยโรคเบาหวานมา สิบสี่ ปี น้ำตาลในเลือดลดลงจาก สองร้อยห้าสิบ เป็น สองร้อยสี่ ลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องฉีดอินซูลิน เป็นเรื่องมหัศจรรย์จริงๆ ปกติทารกในครรภ์จะมีน้ำเป็นส่วนประกอบมากถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ การดื่มน้ำที่ดีจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพของมารดาและทารก ที่โรงพยาบาลมิชิมะญี่ปุ่น นายแพทย์นากามูระได้กำหนดเป็นนโยบายให้หญิงมีครรภ์ทุกคนดื่มน้ำอัลคาไลน์จากเครื่องทำน้ำอัลคาไลน์ Nexus เพื่อให้มารดาและทารกแรกเกิดทุกคนแข็งแรง การดื่มน้ำอัลคาไลน์เป็นประจำทุกวันจะปกป้องร่างกายจากโรคกระดูกพรุนและฟันผุ เนื่องจากร่างกายมีสภาวะเป็นด่าง ไม่ต้องดึงแคลเซียมจากกระดูกและฟันมาปรับสมดุลเพื่อลดความเป็นกรดในร่างกาย รวมทั้งช่วยการล้างพิษจากลำไส้ ตับ และถุงน้ำดี เพราะมีความเป็นด่างและโมเลกุลเล็กสามารถขับสารพิษออกจากร่างกายได้รวดเร็ว ไม่มีสารพิษตกค้างในร่างกาย ลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ ยาวรวมประมาณ เก้า เมตร เนื่องจากความยาวของลำไส้ทำให้การขับถ่ายปกติ ไม่สามารถขับถ่ายของเสียออกได้หมดทุกวัน สิ่งที่ตกค้างในลำไส้จะสร้างพิษแก่ร่างกายทำให้เกิดโรค เช่น มะเร็งลำไส้ โรคท้องผูก ริดสีดวงทวาร ตัวอย่างผลการดื่มน้ำอัลคาไลน์ Nexus แม่บ้านผู้นี้ล้างผักและสารพิษออกจากผักด้วยการใช้น้ำที่มีค่ากรดและด่าง เพื่อจะได้ทานผักที่สดและสะอาด ส่วนพนักงานบริษัทคนนี้กล่าวว่าเขาได้ยินเสมอว่าคนที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับกระเพาะอาหารจะมีอาการดีขึ้นเมื่อได้ดื่มน้ำอัลคาไลน์ Nexus และเมื่อได้ทดลองกับตัวเองก็ปรากฏผลดีจริงๆ คุณยายผู้นี้ซึ่งเริ่มดื่มน้ำอัลคาไลน์ Nexus ก็รู้สึกประทับใจมาก เพราะระบบย่อยอาหารดีขึ้น และก็ทานอาหารได้มากขึ้น ส่วนเธอผู้นี้เป็นนักแสดงเกาหลีที่มีชื่อเสียง โอจียัง เธอกล่าวว่า ผิวพรรณมีความสำคัญต่อเธอมาก หลังจากได้ดื่มน้ำอัลคาไลน์ Nexus แล้ว เธอไม่มีอาการท้องผูกอีกเลย น้องสาวเธอก็ล้างหน้าด้วยน้ำที่มีสภาพเป็นกรด ตอนนี้ไม่เป็นสิวแล้ว ส่วนคุณแม่ก็มีความสุขมาก เพราะปรุงอาหารด้วยน้ำอัลคาไลน์ Nexus รสชาติอาหารอร่อยและสุกเร็วขึ้นด้วย หากไม่ลองก็จะไม่รู้เลย Nexus มีจุดเด่นที่ระบบการทำงาน ซึ่งได้จดสิทธิบัตรไว้ และทำให้ Nexus คงความเป็นผู้นำตลอดกาลคือ ไทเทเนียมระบบนาโนเทคโนโลยี ซึ่งเคลือบแพลตินัมได้ทั่วถึง ไม่จำเป็นต้องมีเพลทจำนวนมากหรือขนาดใหญ่ ก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและคงทน ระบบกรองน้ำด้วยไบโอสโตนมี เก้า ชั้น ทำให้น้ำสะอาดปลอดภัย มาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ ปราศจากเชื้อโรคและสารเคมี ประกอบด้วยแร่ทูมาลีน ซึ่งช่วยเพิ่มแร่ธาตุ การเผาผลาญอาหาร และค่าต้านอนุมูลอิสระ มีระบบล้างอัตโนมัติแบบ Smart Cleaning ซึ่งทันสมัยที่สุดในโลก ไม่ทำให้แผงไทเทเนียมอุดตัน ล้างเครื่องอัตโนมัติ ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ไม่ต้องถอดออกมาล้าง ซึ่งเสี่ยงต่อการปนเปื้อน ไม่ต้องรอขณะล้างเครื่อง หรือสูญเสียน้ำขณะล้างเครื่อง นอกจากนี้ Nexus ยังได้พัฒนาระบบการปรับ พี เอช ของเครื่องให้มีหลายโปรแกรมให้เลือก เนื่องจากความต้องการ พี เอช ในร่างกายแต่ละคนไม่เท่ากัน และความแตกต่างของน้ำในแต่ละพื้นที่ รวมถึงใช้งานได้ เก้า ระดับ เหมาะกับทุกวัย รวมถึงผู้ป่วย ทำให้ร่างกายสามารถปรับตัวให้เข้ากับน้ำอัลคาไลน์ มี สี่ ระดับ ไม่ทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะ เมื่อเริ่มดื่มน้ำอัลคาไลน์ Nexus น้ำที่มีค่ากรดสำหรับใช้งานภายนอก สี่ ระดับ และน้ำสำหรับรับประทานยา จากการทดลองน้ำอัลคาไลน์ Nexus ระดับ สี่ มีค่าต้านอนุมูลอิสระสูงถึง ลบหกร้อยเก้าสิบ มิลลิโวลต์ ซึ่งสูงที่สุดเนื่องจากความเป็นผู้นำในเทคโนโลยีของ Nexus ในทศวรรษนี้ และมีระบบคุณภาพที่ได้มาตรฐานระดับโลก ผ่านการรับรองเป็นเครื่องมือแพทย์ที่รับรองโดยกระทรวงสาธารณสุขเกาหลี ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกา น้ำสะอาดด้วยมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ ซึ่งรับรองความปลอดภัยสูงสุด Nexus มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพเครื่องทำน้ำอัลคาไลน์เพื่อคงความเป็นผู้นำ โดดเด่นเหนือคู่แข่งทุกราย นอกเหนือจากการจำหน่ายเครื่องทำน้ำอัลคาไลน์ทั่วประเทศเกาหลีแล้ว Nexus ยังมีตัวแทนจำหน่ายในทวีปเอเชีย ยุโรป อเมริกา และออสเตรเลีย มากกว่า ห้าร้อย ราย รวมถึงการจัดสัมมนาวิชาการไปทั่วโลก เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับน้ำอัลคาไลน์ที่สามารถช่วยชีวิตมนุษย์ได้ บริษัทเดวิกรีนส์จำกัด เป็นผู้นำเข้าและตัวแทนแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย